ยังครับ อย่างที่ผมได้พูดคุยผมทราบมาก่อนแล้วเพราะท่านท่านเลขามารายงานผมแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก่อนท่านเสนอ แต่ว่า ก็ผมก็ให้เกียรติทางสภาพัฒน์เป็นคนเสนอ เป็นคนแถลงเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ไม่ได้มีการพูดคุย อย่างที่บอกครับผมไม่เคย ผมไม่เคยสั่ง ท่านเลขาก็ให้คำสัมภาษณ์ชัดเจนแล้วว่าผมไม่เคยสั่ง นะครับ เรื่องนี้ผมเรื่องเรื่องของ ความเป็นอิสระของหน่วยงานอิสระไม่ว่าเป็นทั้งทั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตามที นะครับผมผมไม่มีอำนาจในการไปสั่ง แต่ผมก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่าการเป็นอิสระไม่ได้ หมายความว่าจะไม่คำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง หรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเรามีข้อมูลใหม่นะครับจากจากจากสภาพัฒน์มาแล้ว นะครับ การประชุมรู้สึกว่าจะเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งเดือนเมษาใช่ไหมครับก็ผมคิดว่ามันก็อีกตั้งสองเดือน นะครับ ก็อยากจะรบกวนอ้อนวอนวิงวอนใช้คำว่าอะไรก็ตามทีก็ลองพิจารณากันดูอีกทีแล้วกันนะครับ